สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center ช่วงรีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสีไม้ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ colorpepsmaped นะคะ เป็นสีไม้ที่สดใสระบายง่ายและเรียบเนียนจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งทางผู้ผลิตเขาก็ได้เขียนมาบนกล่องบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวสีไม้ของเขารับประกันเลยว่าเป็นสีไม้ด้ามสามเหลี่ยมที่จับถนัดมือสุดๆนะคะ แล้วก็เป็นไส้ที่แข็งแรงนะคะ ไม่หักง่าย และก็เหลาง่ายเนื้อไม้ไม่เป็นขุยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาสวอชสีให้ดูเนื้อสีกันไปพร้อมๆกันค่ะ
Hey!
เปิดออกมานะคะ ก็จะมีทั้งสีนีออนแล้วก็สีธรรมชาติมาให้ในกล่องนะคะ แล้วก็ colorpeps นะคะของ Maped เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ 12 สี 18 สี 24 สี แล้วก็สุดอยู่ที่ 36 สีนะคะ และกล่องที่เราจะใช้มารีวิววันนี้เนี่ยเป็นกล่อง 36 สีนะคะ จะเป็นกล่องสไลด์ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาถ่ายสวอชสีให้ดูกันไปทีละสีกันนะคะ เริ่มจากสีแรก และนี่นะคะก็คือสีที่ได้ออกมาทั้งหมด 36 เฉดสีนะคะ ใครที่ดูอยู่อาจจะงงว่าทำไมมันเกิน เพราะว่าบางตัวก็ระบายซ้ำนะคะ <laughs> สำหรับใครคนไหนนะคะที่สนใจสั่งซื้อสีไม้แท่งสามเหลี่ยม colorpepsmaped นะคะ สามารถกดทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สำหรับรายละเอียดราคานะคะ เราก็จะใส่ไว้ใต้ description box ให้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ